ครับคุณผู้ชมฮะไปดูเรื่องของแรงงานบ้างนะครับที่จังหวัดสระแก้วนะครับเจ้าหน้าที่ดักซุ่มก็ไปพบแรงงานต่างด้าวลักลอบคือพอโควิดเนี่ยเขาไม่ได้ทำงานเขาก็อยากกลับบ้านเขา
ค่ะ
นะครับเป็นช่องทางธรรมชาตินะครับแรงงานยอมรับบอกอยู่ก็อดตายกลับบ้านดีกว่านะครับเพราะว่างานที่ตลาดโรงเกลือไม่มีแล้วฮะดูบรรยากาศตอนนั้นครับ
ไอ้หยุดก่อนหยุดก่อนครับหยุดก่อนจบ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 คุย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 นั่งลงก่อนนั่งลงก่อน นั่งลงนั่งลง ขยับมาขยับมา ขยับมานี่ขยับมานี่กันหมกกันหมกขยับมา เอาเด็กเข้าร่มไว้ก่อนเด็กเข้าร่มไว้ก่อน ไปไหนกันเนี่ย
กลับบ้านครับ
กลับบ้านที่ไหนกัน
กลับบ้านที่ทางเขมรครับ
ฝั่งเขมรนู่นนะ
ครับ
แล้วเรามาจากไหนเนี่ย
ตลาดลงเกลือครับ
มาจากตลาดโรงเกลือ
ครับ
หมดหรือยังมานี่ก็มาแค่นี้
หมดแล้วหมดแล้วครับ
ที่ซุ่มอยู่ที่คุณผู้ชมเห็นที่เป็นเจ้าหน้าที่นี่คือกองร้อยทหารพราน1025โผล่ไปจ๊ะเอ๋เลยฮะ
ค่ะ อืมค่ะ
นี่นะครับแรงงานกำลังจะออกไปทางช่องทางธรรมชาตินะครับ ไปพบแรงงานชาวกัมพูชา14คนนี้ครับหอบลูกจูงหลานมีอาหารการกินเดินลัดเลาะไปตามป่าอ้อยมุ่งหน้าสู่ชายแดนกัมพูชาครับพอเจ้าหน้าที่แสดงตัวนะครับพวกเขาก็ให้ความร่วมมือยอมให้ตรวจค้นไม่พบสิ่งผิดกฎหมายนะครับแต่พบว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นแรงงานที่ผิดกฎหมายแหละนะฮะ เขาก็ให้การกับเจ้าหน้าที่บอกว่าเขาเนี่ยมีอาชีพรับจ้างซักรองเท้ามือสองในตลาดอินโดจีนนะซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของตลาดโรงเกลือนั่นแหละตอนนี้ตกงานนะเพราะว่าตลาดโรงเกลือถูกล็อกดาวน์งานที่ทำอยู่ก็ถูกสั่งปิดใช้เงินกับค่ากินค่าเช่าบ้านหมดแล้วคราวนี้อดแล้วนะฮะ บอกว่าจะกลับไปอดตายไปตายเอาดาบหน้าที่บ้านเกิดฝั่งกัมพูชาดีกว่ามายังไม่ถึงชายแดนเลยก็มาเจอเจ้าหน้าที่ซะก่อนสอบสวนเสร็จตรวจคัดกรองเสร็จนะครับไม่พบว่ามีใครติดโควิด -19 เจ้าหน้าที่นำตัวแรงงานทั้งหมดส่งตัวไปที่จุดตรวจตชด38บ้านโอใบเจือนนะครับเตรียมผลักดันกลับประเทศกัมพูชาต่อไปฮะ
ค่ะ